สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูพเยาว์ในกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ รายวิชาประวัติศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ วันนี้ครูจะสอนเรื่องการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนนะคะ ก่อนอื่นจะเข้าสู่เนื้อหาเรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะนักเรียน 1. อธิบายผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงของชุมชนที่มีต่อวิถีชีวิตของคนในชุมชนได้ 2. บอกปัจจัยที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของคนในชุมชนได้ 3. สนใจศึกษาผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงของชุมชนนะคะที่มีต่อวิถีชีวิตของคนในชุมชนและปัจจัยที่สำคัญที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของชุมชนนะคะ นักเรียนมาดูสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนนะคะ ปัจจุบันเนี่ยลักษณะการดำรงชีวิตของผู้คนในภูมิภาคต่างๆได้มีการเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตในลักษณะที่คล้ายกันนะคะคือการเปลี่ยนจากสังคมเกษตรเป็นสังคมเมืองมากขึ้นและมีการรับเอาวัฒนธรรมตะวันตกเนี่ยเข้ามาใช้ในการดำเนินชีวิตมากขึ้นนะคะ นักเรียนมาดูการเปลี่ยนแปลงนะคะเกิดจากสาเหตุหลักดังนี้นะคะ1ก็คือด้านภูมิศาสตร์นะคะพื้นที่บางพื้นที่เนี่ยจะมีลักษณะแห้งแล้งแล้วก็ประสบกับปัญหาต่างๆรวมทั้งการขยายของเขตที่อยู่อาศัยและโรงงานอุตสาหกรรมนะคะทำให้เกิดปัญหาน้ำเน่าเสียไม่สามารถทำการเกษตรได้ทำให้คนเนี่ยขาดรายได้จึงย้ายเข้ามาทำงานในเมืองมากขึ้นนะคะ นักเรียนมาดูที่อยู่อาศัยของคนในชุมชนนะคะอันนี้ครูยกตัวอย่างนะลูกอดีตการก่อสร้างบ้านเนี่ยด้วยวัสดุที่มีมากในชุมชนนะคะส่วนปัจจุบันเนี่ยการสร้างบ้านโดยใช้ปูนตามแบบตะวันตกนะคะ มาดูด้านอาชีพนะคะคนในปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนอาชีพจากเกษตรกรรมนะคะเข้าสู่ภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมมากขึ้นนะคะทำให้ลักษณะสังคมแบบเกษตรแบบเดิมที่ดำรงชีวิตแบบเรียบง่ายเปลี่ยนไปนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างนะคะอดีตเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยชาวนาใช้ควายในการไถนาเพื่อปลูกข้าวนะคะ ส่วนปัจจุบัน มีเทคโนโลยีเนี่ยที่ทันสมัยชาวนาจึงหันมาใช้รถไถแทนการใช้ควายไถนานะคะ นักเรียนมาดูนะคะอดีต คนในสมัยก่อนเนี่ยส่วนใหญ่ทำอาชีพการทำนานะคะส่วนปัจจุบันมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยคนก็เลยหันหน้ามาทำงานภาคอุตสาหกรรมมากขึ้นนะคะ นักเรียนมาดูด้านวัฒนธรรมแล้วก็ความเจริญสมัยใหม่นะคะบ้านเมืองเนี่ยมีความเจริญทำให้วัฒนธรรมแบบสังคมเมืองและความเจริญทางเทคโนโลยีเนี่ยแพร่เข้าไปยังทุกพื้นที่นะคะผ่านทางสื่อประเภทต่างๆนะคะตลอดจนวัฒนธรรมตะวันตกที่เข้ามามีบทบาทมากขึ้นทำให้คนรุ่นหลังเนี่ยนิยมวัฒนธรรมสมัยใหม่นะคะ ยกตัวอย่าง ด้านการแต่งกายนะลูกอดีตเนี่ยการแต่งกายเนี่ยก็คือการแต่งเสื้อผ้าแบบไทยแบบเรียบง่ายนะคะส่วนปัจจุบันเนี่ยการแต่งกายด้วยเสื้อผ้าแบบชาวตะวันตกนะคะก็คือเป็นที่นิยมของคนสมัยปัจจุบันพวกวัยรุ่นต่างๆนะคะ มาดูด้านประเพณีนะคะ อดีตการละเล่นน้ำสงกรานต์ในอดีตเนี่ยจะใช้การพรมนะคะแล้วก็สาดน้ำด้วยขันส่วนปัจจุบันเนี่ยการเล่นน้ำในปัจจุบันจะมีการใช้อุปกรณ์ต่างๆเช่นปืนฉีดน้ำนะคะ มาดูการติดต่อสื่อสารนะคะอดีตเนี่ยจะใช้เวลานานในการติดต่อสื่อสารคนนิยมการเขียนจดหมายในการบอกเล่าเรื่องราวหรือการติดต่อเรื่องต่างๆนะคะ ส่วนปัจจุบันคนนิยมใช้โทรศัพท์มือถือในการติดต่อสื่อสารเพราะความสะดวกและรวดเร็วใช้เวลาน้อยนะคะ นักเรียนมาดูการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนนะคะนักเรียน อุปกรณ์เครื่องใช้ในชุมชนนะคะ คนในสมัยก่อนเนี่ยจะประดิษฐ์เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆจากวัสดุธรรมชาติเป็นหลักนะคะ มีตะเกียง อังโล เตารีดนะคะแล้วก็กระต่ายที่ใช้ขูดมะพร้าวนะคะนักเรียน ส่วนปัจจุบันผู้คนจะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยในการดำเนินชีวิตเพื่ออำนวยความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นก็คือมีหม้อหุงข้าวไฟฟ้า หลอดไฟ พัดลมแล้วก็เตารีดไอน้ำนะคะนักเรียน นักเรียนมาดูวิดีโอกันนะคะการเปลี่ยนแปลงของคนในชุมชนนะคะ
นะครับ น้องๆครับ ความเป็นอยู่และการดำเนินชีวิตของแต่ละชุมชนย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามวันเวลาที่ผ่านไปนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของชุมชนย่อมส่งผลให้การดำเนินชีวิตของผู้คนในชุมชนเปลี่ยนแปลงไปด้วย เราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง วันนี้เรามาดูที่บ้านของพลอยกันนะครับ คุณตากับคุณยายกำลังนั่งดูรูปของพลอย กับคุณแม่ของพลอยตอนเด็กๆ เอ๊ะคุณตากับคุณยายจะว่ายังไงบ้าง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ดูสิยาย หลานเรากับลูกเราหน้าเหมือนกันจริงๆ รูปเนี้ยที่บ้านยังมีสวนเต็มไปหมด
เห็นรูปหลานพลอยกับพินแล้ว อดนึกเปรียบเทียบสมัยก่อนกับสมัยนี้ไม่ได้เลยนะตา
นั่นนะสิยาย สมัยก่อนตึกรามบ้านช่อง ผู้คนก็ยังไม่เยอะแยะมากมายเท่าสมัยเนี่ย เดี๋ยวนี้จะไปไหนมาไหนก็แสนจะสบาย มีรถมีถนนตัดผ่านกันเต็มไปหมด ดูอย่างรูปนี้สิยาย สมัยก่อนตอนแม่พินเด็กๆนะ ยังมีคลองอยู่ตรงนี้เลย สมัยเนี้ยเขาก็ถมทำเป็นถนนตัดผ่านไปซะละ
ก็ความเจริญมันเข้ามา ดูอย่างบ้านที่ถัดเราไปสิตา แต่ก่อนทำเกษตรกรรมทำไร่ทำนา เดี๋ยวนี้ก็ขายที่เขามาซื้อไปทำเป็นโรงงานอุตสาหกรรมไปแล้ว
คนในชุมชนเราก็เลยเปลี่ยนอาชีพไปทำงานในโรงงานกันทั้งนั้นเลยนะยาย แล้วยายล่ะ สนใจจะไปทำงานในโรงงานบ้างไหมล่ะจ๊ะ <laughs>
แหมตานี่ละก็ยายแก่ขนาดนี้แล้ว เก็บแรงไว้ทำกับข้าวให้ตากินดีกว่านะจ๊ะ ว่าแล้วก็ไปกินข้าวกันเถอะตา นี่ก็เที่ยงแล้ว
เอาล่ะครับน้องๆ เรามาดูกันนะครับว่า การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนนั้นมีอะไรบ้าง จากเมื่อก่อนที่ชุมชนของเราเป็นชุมชนขนาดเล็กๆ ก็กลายเป็นชุมชนขนาดใหญ่ ส่วนชุมชนที่มีขนาดใหญ่ก็ขยายไปเป็นเมือง หรืออาจเปลี่ยนแปลง จากชุมชนที่มีคนอยู่มาก เป็นชุมชนที่มีคนอยู่น้อยลงก็ได้ครับ เนื่องจากความเจริญมากขึ้น คนไปทำงานนอกชุมชน และย้ายถิ่นฐานออกไปทำให้ชุมชนมีขนาดเล็กลง
การเปลี่ยนแปลงจากชุมชนริมแม่น้ำหรือริมคลอง กลายเป็นชุมชนที่มีถนนตัดผ่าน มีโรงงาน อาคารสูงเกิดขึ้น
การเปลี่ยนแปลงจากพื้นที่ทำการเกษตร เป็นแหล่งโรงงาน บ้านจัดสรร ทำถนนหนทาง พื้นที่บางส่วนเปลี่ยนแปลงไป จากการเปลี่ยนแปลงทางความเจริญ เช่น นำที่ดินในบริเวณนั้นไปสร้างถนน สะพาน เขื่อน เป็นต้น
คนในชุมชนเปลี่ยนอาชีพ เช่น เปลี่ยนจากการเพาะปลูก โดยขายพื้นที่ของตัวเองและเข้าไปทำงานในเมือง เช่น ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม เป็นต้น หรืออาชีพที่สืบทอดกันมาในชุมชน เช่น แต่ก่อนในชุมชนปั้นหม้อ ปั้นโอ่ง ทำจักสาน ตอนนี้คนที่สืบทอดก็ลดน้อยลง คนรุ่นใหม่ก็ไปทำอาชีพอื่นมากขึ้น ก็ทำให้ภูมิปัญญาในท้องถิ่นก็อาจสูญหายไปอีกด้วย
เอาล่ะครับน้องๆ จากที่เราได้รู้จักถึงการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนกันไปแล้ว การขยายขนาดของชุมชน และการลดขนาดของชุมชน ชุมชนริมน้ำเป็นชุมชนที่มีถนนตัดผ่าน พื้นที่ทำการเกษตรเป็นอุตสาหกรรม พื้นที่บางส่วนที่เปลี่ยนแปลงไป การเปลี่ยนอาชีพของคนในชุมชน ล้วนเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของคนในชุมชนทั้งสิ้นเลยครับ
นะครับ
หลังจากที่นักเรียนได้ชมวิดีโอนะคะ การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนนะคะครูพเยาหวังว่านักเรียนเนี่ยจะมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากนั้นก็ให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ 34 และหน้า 35 และหน้า 36 นะคะ ลงในหนังสือให้เรียบร้อย แล้วก็ ถ่ายรูปนะคะ สร้างอัลบั้มนะคะ แล้วก็ส่งมายังกลุ่มนะคะ ห้องส่งงานวิชาประวัติในแต่ละห้องนะคะ แล้วก็ฝากผู้ปกครองนะคะ คุณพ่อคุณแม่ดูแลน้องๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ของครูพเยาก็มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ